Makoto Hasebe เป็นนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่มีเรื่องราวน่าสนใจและน่าฟังมากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมืออาชีพ ความมีวินัย และความมุ่งมั่นในอาชีพค้าแข้งที่ยาวนานในยุโรป นี่คือเรื่องราวบางส่วนของเขาที่น่าสนใจ ความเป็นมืออาชีพที่เข้มงวด The Strict Professionalism Hasebe เป็นที่รู้จักในเรื่องของความเป็นมืออาชีพที่สูงมาก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เขายืนหยัดในลีกยุโรป อย่างบุนเดสลีกาเยอรมนี ได้อย่างยาวนานจนถึงอายุ สี่สิบ ปี ประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ เขาเคยกล่าวว่า สำหรับผม ฟุตบอลเป็นเหมือนเลือดที่วิ่งผ่านร่างกาย ผมไม่เคยเหยาะแหยะกับวิถีของนักฟุตบอลอาชีพ ผมใส่ใจเรื่องการกิน ใส่ใจเรื่องการนอน ผมจริงจังในการฝึก และผมตั้งใจมากในการฟื้นฟูร่างกายของตัวเอง ผมอยู่